ก็ขอสวัสดีด้วยนะครับผมวันนี้ก็กลับอยู่กับการรีวิวหนังกันอีกเช่นเคยนะครับปรบมือ ก็หนังที่เราจะมา รีวิวกันในวันนี้ก็ ทุกคนเห็นจากชื่อคลิปแล้วนะว่ามันคือหนังอ่ายี่สิบ ปี Masked Rider Faiz ซึ่ง อ่าผมเนี่ย นี่ <laughs> ได้มีโอกาสได้ไปดูรอบสื่อมา ก็ขอบคุณทาง JAM หรือไม่ก็ทาง Dex เองด้วยเนาะว่า อ่า ได้เชิญ เด็กตัวเล็กคนนี้ไป ดูรอบสื่อ ได้เจอฟุกุดะที่แสดงเป็นมาสไรเดอร์มิวด้วย น่ารักมากนะ โอเคก็ ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปเข้าเนื้อหาของวันนี้กันเลยดีกว่า ก็สำหรับใน ยี่สิบ ปี Masked Rider Faiz เนี่ย อะไรก็อาจจะได้ดูแล้วเนาะทั้งแบบถูกลิขสิทธิ์แล้วก็แบบไม่ถูกลิขสิทธิ์เท่าไหร่ ไม่ไม่ใช่เท่าไหร่ ไม่ถูกลิขสิทธิ์เลยนี่แหละเออแต่ไม่เป็นไรมันอันนั้นไม่ใช่ประเด็นที่เราจะคุยกัน ความรู้สึกหลังจากดู Faiz คือพูดตรงๆนะว่าผมไม่ใช่ไม่ใช่แฟน Faiz ขนาดนั้น แต่ว่าพอรู้ รายละเอียดอยู่บ้างเนาะแล้วก็ ชอบมาริ <laughs> ชอบมารินะครับ สำหรับความรู้สึกในการดูภาคนี้ก็ก็เรียกว่า กู้หน้ากลับมาได้จาก สิบ ปี OOO มาก ๆ ก็ถือว่า ทำออกมาได้ดี ดีมาก เอาส่วนตัวนะ ทั้งหมดที่ผมพูดในคลิปนี้คือเป็นการพูดจากความรู้สึกส่วนตัวของผมที่ ได้ไปดูมา ซึ่งก็ สามารถแสดงความคิดเห็นได้นะครับ แต่งดดราม่าเนาะเพราะว่า ผมรีวิวอะ ผมรีวิวตามความรู้สึกตัวเองอะเนาะไม่ได้แบบจะเอามาเทียบข้อมูลอะไรขนาดนั้น โอเคก็อ่าไฟส์ร่างใหม่กับไคสะร่างใหม่เนาะเห็นมีหลุดมาด้วยว่าจริง ๆ มีเดลต้าด้วยแต่ว่าไม่ได้เอามาใส่ในหนัง ซึ่ง เสียดายเนาะเออถ้าเกิดว่าเอามาใส่ครบทั้งสามตัวเนี่ยผมว่าน่าจะเท่นะ ซึ่ง ถามว่าดีไซน์ดีไหมผมว่าดีค่อนข้างจะลงตัวนะ เพราะว่าในฟังก์ชันของชุด Next เนี่ย จริง ๆ แล้วมันเป็นเหมือนกับการรวมร่าง Accel กับร่าง Buster เข้ามาอยู่ในร่างเดียวกัน รวมกับร่างหลักด้วยก็คือสามร่างอะรวมอยู่ในร่างในร่างเดียวอ่าใช้ความสามารถของทั้งสามร่างได้ ด้วยแค่แบบร่าง Next ร่างเดียว ส่วนเรื่องความประทับใจเนี่ย เอาพูดตรงๆว่าประทับใจหลายฉากมากๆเนาะยิ่งช่วงไอช่วงแบบช่วงแบบใกล้ๆจบอะประทับใจหลายฉากมากๆ ไม่ว่าจะเป็นฉากที่ อ่ายังไงเนี่ย เป็น love scene ของ <laughs> เป็น love scene ของ spoil ไหมเนี่ย spoil ได้แหละเพราะว่ามันเป็นคู่พระนางกันอยู่แล้วอะเออเนาะเป็น love scene ของทาคุมิกับมาริเออก็แบบ พอระยะเวลามันผ่านไป ยี่สิบ ปีแล้วอะ มันกลายเป็นว่า มันมันแบบมันมันอินอะเพราะว่าเฮ้ยยี่สิบปีมึงลงเอยกันสักทีอะ แบบลงเอยแบบลงเอยจริงๆอะแบบแบบ feel เนี้ยแบบลงลงใน feel เนี้ย ซึ่งถ้าอยากรู้ว่ามันขนาดไหนอะอ่าก็ วันที่สิบห้ากุมภานะครับ จะเข้าโรงโดยทั่วไปแล้วเนาะสามารถไป หาดูได้เนาะตามโรงภาพยนตร์ทั่วไป ก็เดี๋ยวผมจะไปซ้ำอยู่เนาะก็อันนี้พูดจริงๆว่าจะไปซ้ำจริงๆ ผมผมลั่นลั่นไปตั้งแต่ออกจากโรงแล้วว่าจะไปดูซ้ำ แล้วก็เอานักแสดงเก่าๆกลับมาได้เกือบจะครบเลย ถึงบางตัวอาจจะไม่ได้มา แต่ว่ามีการอ้างอิงถึงแล้วก็มี แบบตัวละคร มีตัวละครมามาแทนที่อ่ะไม่ใช่ไม่ใช่แทนที่ดิ มันไม่เชิงแทนที่แต่มันคือแบบ มาเชื่อมอ่ะเออ มีตัวละครมาเชื่อมว่า เอ้ย ไอตัวเนี้ยมึงยังผูกพันกับพวกมึงอยู่นะอะไรอย่างเงี้ย เออ มันเหมือนครบจริงๆอ่ะ มันมันได้ย้อนจริงๆเว้ย ก็ถ้าพูดถึงเรื่องให้คะแนนเนี่ย ผมรู้สึกว่าแปดเต็มสิบละกันเนาะ คือไม่ได้อยากให้สูงเวอร์อะอะไรปะไม่ได้อยากให้ถึงแบบถึงเก้าถึงสิบอ่ะ เออผมคิดว่าแปดนี่ก็สูงแล้ว เออเนาะ เพราะว่ายังมีหลายจุดอยู่ที่ เอ้ยมันอาจจะทำดีกว่านี้ก็ได้เนาะ แต่ว่ามันอาจจะติดเรื่องของเวลาว่า เออทำแค่หนังหนึ่งชั่วโมง ก็ เล่าได้ประมาณนี้ก็ถือว่าดีแล้ว อย่างที่บอกโดยรวมโอเคมากๆ อันนี้ไม่ได้เทียบจากอ่าซีรีส์ไม่ได้เทียบจาก movie ไหนเลยเนาะ ใช้ความรู้สึกกับภาคนี้ล้วนๆผมรู้สึกอย่างนี้จริงๆว่า เออ ประมาณเนี้ย เออ มันให้ประมาณเนี้ยมันโอเคละ แล้วก็สำหรับใครที่จะไปดูย้ำอีกที วันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ นี้นะครับ จะเข้าฉายในรอบปกติแล้ว ทุกคนก็สามารถไปดูกันได้ในโรงภาพยนตร์ทั่วไปเนาะโอเคไว้เจอกันใหม่ไว้แล้วกัน See you.